ล้างลำไส้ให้สะอาด หน้าท้องแบนราบ กลิ่นปากกลิ่นโตบ่มี รวมถึงสิวนี่บ่กล้าเกิดนะพี่น้องนะ โดยเฉพาะคนที่มีกลิ่นปากกลิ่นโตนี่ แบบไปใกล้ไผก็บ่ได้ แบบเบิ่งเฮ็ดจั่งซี้เหม็นสาบฮอดเจ้าของ ถ้าไปอยู่ใกล้คนอื่นสิส่ำใด <laughs> รวมถึงคนที่มีสิวขึ้นหน้าแบบบ่มีหม่องว่างหม่องเว้นเลย <laughs> เต็มไปด้วยสิว <laughs> สูตรนี้ดีนะพี่น้อง ก็ให้เฮ็ดเป็นประจำเท่านั้นเองนะ สิวบ่กล้าเกาะหน้าดอก แล้วก็ซอยให้ไปลดไขมันในหน้าท้อง เฮ็ดให้หน้าท้องแบนราบ บ่ใคร่เป็นโรคคนลงพุงคือว่านะพี่น้องนะ เพราะว่ามันสิไปสลายไขมันอยู่นั่นนะครับ ง่ายแบบใด เฮ็ดแบบใด ตามมา
นี่ใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ
ใบมะกรูด
นี่ดอกมะกรูดค่ะ ลูกมะกรูดค่ะ
รู้จักแล้วนะ ใบมะกรูด ดอกมะกรูด ลูกมะกรูด <laughs> ก็พอดกอยู่นะพี่น้องนะ มะกรูดเฮา มะกรูดงามบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้อีหล่าเก็บมะกรูด เก็บแม่หล่า
นู่นอยู่ตั้งไกล
<laughs>
บนหลังคาเลย
หัว
มีสองหน่วย
มะกรูดเนี่ยพี่น้อง เก็บไหม
นี่สองหน่วยค่ะ
นี่ได้แล้วมะกรูด บัดที่นี่ตามได้เลยว่าสิเฮ็ดจังใด ได้มาแล้วพร้อมกับน้ำขวดหนึ่ง เฮากะปาดมะกรูดเป็นซีกเท่านั้นเองนะพี่น้อง นี่ ปาด แล้วก็บีบใส่ขวดน้ำนะครับ บีบใส่น้ำ ขวดน้ำไว้เลยนะครับ แล้วแต่ลูกน้อยลูกใหญ่ แล้วแต่เฮ็ดขวดน้อยใหญ่ขวดน้อยเด้อน้ำนะ บีบใส่ไว้เท่านี้พี่น้องนะ นี่เป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขวดส่ำนี้เฮาใส่บักกรูดประมาณหนึ่งลูกนะพี่น้องนะ เฮาก็บีบใส่ไว้จั่งซี้นะครับ แล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้นะครับ เฮาเฮ็ดไว้ได้หลายหลายหลายขวดไว้แช่เย็น กินแทนน้ำเลยนะพี่น้อง อยากกินน้ำยามใดก็เอาน้ำที่เฮาเฮ็ดไว้นี่แหละเอามากิน อันนี้ได้ผลแน่นอนนะครับ ตามที่ว่ามา มันก็สิน้ำออกขุ่นๆนิดนึงนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมะกรูดเข้าไปผสมแล้วนะพี่น้องนะ ก็สิรสชาติก็สิออกส้มๆ เปรี้ยวๆ ซื่อๆนี่แหละนะครับ สิให้อีหล่าซิมให้เบิ่งเด้อว่ามันสิแซ่บบ่ เอา <laughs> พอ อย่าไปกินหลาย ซิมเบิ่งซื่อๆ แซ่บบ่
แซ่บค่ะ หอมมากค่ะ
ครับ มันสิออกหอมออกแซ่บนะพี่น้องนะ ออกเปรี้ยวๆ เท่านั้นเอง
เปลือกมะกรูดค่ะ
มะกรูด ก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามะกรูดมีสรรพคุณดีต่อร่างกายของเขาอยู่แล้วนะครับ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะก็พิจารณาตัวเองเอาเด้อ แล้วหลายคนสิถามว่าใส่บักนาวแทนได้บ่ ก็ได้ครับ แต่ว่าควรใส่บักกรูดมันสิหอมกว่ากันนะครับ สิดีกว่ากันนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะพี่น้อง เพียงแต่พี่น้องหาบักกรูดมาบีบใส่น้ำทุกขวดเลยนะ ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังนะครับ เฮ็ดบีบใส่ทุกขวดแล้วก็แช่เย็นไว้ เฮาหิวยามใดเฮาก็กินยามนั้นเท่านั้นเองนะครับ รับรองว่าล้างลำไส้ได้สะอาด ปากบ่มีกลิ่น โตบ่มีกลิ่น รวมถึงสิวบ่กล้าเกิดก็แล้วกันนะ อันนี้มันสะอาดอีหลีนะพี่น้อง ด้วยกันเฮาเอาแค่บักกรูดมาผสมน้ำกินเป็นประจำทุกมื้อเท่านั้นเอง สวัสดีครับ